วันนี้นั้นกระผมเองได้ตั้งจิตศรัทธาใจศรัทธา มุ่งมา่ปรารถนาเดินทางด้านด้นมาก็ต้องการอยากจะมาขอโอกาสขอเวลา เพื่อที่จะนำโอกาสเวลาที่ได้นั้นไปสั่งสนทนาปัญหาธรรม
ครับ
เออไม่ทราบว่าพระเดชพระคุณทั้งสองรูปจะมีโอกาสเวลาให้มากน้อยสักเพียงใด แล้วก็จะมีอะไรคับข้องหมองใจอย่างไรหรือไม่ไหมครับเจ้าประคุณท่านผู้มีอายุทั้งสองรูปครับ
ครับสาธุดีแล้วดีดักครับพระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ
ครับ
ครับมาเอื้อนเอ่ยขอโอกาสและเวลาในการกล่าวสั่งสนทนาธรรม
ครับ
ถามว่าจะมีโอกาสมีเวลาหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาอะไรไหม
ครับ
ครับในเรื่องโอกาสและเวลาในตรงนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร
โอ
เพ้ราะว่าเป็นศรัทธาของญาติโยมที่ได้ตั้งมั่นเอาไว้ดีแล้ว
ก็เรื่องเวลานี่ไม่คัดของเนาะ
ครับครับ
ก็แล้วแต่โยมไม่เนื่องละเนาะ
ใช่
เออ
ครับ
เรื่องเวลานี่ก็แล้วแต่โยมเจ้าภาพ
แล้วแต่โยมแม่เนื่องแล้วแต่โยมผู้ที่เป็นเจ้าภาพ
ถ้าเจ้าภาพเขาให้มาก
เองก็ว่ามาก
ถ้าเขาให้น้อย
เองก็ก้อมก้อยกับวัดเล็บ
ไอ้ที่ว่าให้นี่ให้อะไร
โยมดูพระ ให้ให้ให้อะไรให้อะไร
ก็ก็ให้เวลานะดิ
ให้เวลา
ดูพระยังไง
เอา เขาบอกอย่างงี้อาจารย์เลย
ยังไง
ว่า
นี่แหละเขาบอกดูพระดีไปดูในโบสถ์
พระไม่กูด
ให้ไปดูในสระ
พระตะกะ
ให้ไปดูวัดเลียบนะอาจารย์
มาก็มาชา
มาช้าก็เขา
ก็เขานั่งเองเป็นปู่ย่าตายายขึ้นธรรมาสน์หมดเร็ว
ก็นั่นแหละ
ก็น่าจะมาพร้อมกันแต่เขา
นี่เขาเรียก เขาเรียกพระน้อยไม่รู้เรื่อง
ไอ้มาแล้วก็มาพูดให้มากเทศมากให้น้อยเทศน้อย
นั่นดิ
ก็ไม่ลื่นตาดูนี่ก็ให้เท่าไรก็นับดูว่า
เออ มีตาก็ดูเบิ่งองค์นี่เขาจะนั่งมองแต่ขันเทศอยู่นั่น
เอาเหี้ย
คือที่ผมว่านี่ก็ดังที่ว่าให้ฟังนั่นแหละ
เออ
ครับ
คืออาจารย์มาขออะไรผมก็ให้อันนั้น
ขอขอทิพมาขอเนี่ยมาขอเวลา
ครับแต่ถ้าจะไปดูอย่างงั้นน่ะ
ครับ
เขาดูพระดีให้ดูในโบสถ์
ใช่
ดูพระไม่โกรธให้ดูในสระ
แม่น
ดูพระตะกะนี่คือดูวัดเรียบ
ใช่
ถ้าดูพระผีธรรมกก็สององค์นุ่นเดยมเด้อ
ไม่เหรอ
แม่มองแต่กันเทศของโยมแต่น่ะ
นี่
มองอะไร
จักแล้วก็เห็นขึ้นธรรมาสก็จำเรื่องมองแต่กันเทศเข้าองค์นี่ก็ได้เนาะ
โอ้ยแต่กอตาเขีดอก
<laughs> เอาว่างั้นนี่
ครับ
ก็ที่มองไปนู่นไม่ใช่มองกันเทศนี่
ไม่ได้มองกันเทศดอกเป็นเหตุว่าตาเขจึงมันจำเรืองมองหลิ่งเล่ไปทางนั้นพอดี
ผม ผม ผมก็นึกดีใจนั่งตั้งนานป้าจันมหาวิราชพิศวัตอะไรเองโน่
เออ ใช่
คืออย่างหันมาแต่
เออ มนต์กับอาจารย์
ครับ
อะไรจะเป็นประโยชน์โตติผลบ้านหัวระนาม
ครับ โอ้โหระนามนี่
บ้านจูด
อ๋อ
เขาก็ตั้งจิตเป็นทัศไทยนี่มานั่งฟัง
ครับ
ครับวันนี้เฉลาโฟโต้
ครับ
ได้มาถ่ายทำด้วย
เท่าแก่มาเองเลยวันนี้
วันนี้เท่าแก่มาเอง
เออ ในห้าง
โอ้ยงานไหนงานไหนเงาะไปถ่ายทำไอ้พระพระก็ไม่พูดถึงค่าใช้จ่ายเงาะจักที
ไม่พูดดอก
ไปงานไหนถ่ายเสร็จลงธรรมาสน์หนีเล็บไม่เคยพูดถึงเงาะจักทีดอก
ครับ
นี่นะผมโอ้ผมโมทนาครับเท่าแก่เฉลาดา
เออ
ครับ
พาทีมงานมาถ่ายทำนี่เผยแผ่ธรรมะ
นาน
เผยแผ่ธรรมะ
คือธรรมะถ้าจะอยู่แค่นี้มันแคบ
แคบ
มันต้องกระจายไปทั่วเรียกว่าไปทั่ว
ทั่วโลก
จังหวัดทั่วทั่วโลกแล้วตรงนั้นนี่เนาะ
ทั่วโลก
ครับ
เพราะว่าเขาดูทางอินเทอร์เน็ต
เขามีอินเทอร์เน็ตด้วย
อินอินเทอร์เน็ตด้วย
ครับแล้วก็มีอินสตาแกรม อ่ามี YouTube
อ๋อ
อ่า
แม้อินสตาแกรมซะว่าทุกตัว อัศจรรย์เนาะพระบ้านนอกทำไมยังรู้จักดีวะ
มีไลน์มีเฟซ
อืม
อ๋อ
เออเขาเล่นได้หลายอย่างเดี๋ยวนี้
แต่
เฟสเฟสอย่าไปออกหักหลายน้ำลายมันเด่นใส่หมูกัน
น้ำลายไม่เท่าไรกวนน้ำหมาก
นี่เขาเรียกว่าเท่าแก่เฉลาเรานี่ถ่ายทอดไปทั่วโลก
ทั่วโลก
โอ้แสดงว่าทำงานเพื่อสังคม
ครับงานนี้
เพื่อพระศาสนา
คือพระให้บางทีก็ไม่เอา
เออ
อย่างงานนี้ก็ พี่
ผมมาถ่ายให้ฟรี
พี่
อย่า
อันเดียว
ครับ
ตกลงก็เข้าเลยยังนะไอ้ที่ว่าฟรี
ค่าน้ำมูกน้ำมันเงาะนิดหน่อย
เอออันนี้ก็คุยกันสององค์นี่เนาะ
<laughs>
ยังงั้นอาจารย์เอ่ย
ครับ
วันนี้ให้ผมเป็นองค์ถาม
ครับ
อาจารย์ก็ช่วยกันตอบอาจารย์เด้อ
ช่วยกัน
พี่รู้สองน้องรู้สี่อะไรมาให้อยากนอนมากไม่รู้จักตื่นรักคนอื่นมากกว่า
ครับ คือถามก็ถามไปเลย
เอออืม
ตัวของควรกลัวกับกะของสัน
ไม่ต้องไปพูด
ใช่
คือพูดแล้วมันเสียเวลาไหมล่ะ
สัญญาว่ายาวงอกจกเผาเอาปากกัด
ใช่
อุ้มลูกอ่อนดัดไม่วางตาบอดหลงทางไม่ถามไทยหนี
วันนี้ล่ะมันออกด้วย แล้วออกแขก
อืม
แล้วออกวิดีโอ
จระเข้ใหญ่ไผ่ลงน้ำต้อง
เดี๋ยวก่อนจะเสีย
ครับมัน
จองจำ
เวลา
ไม่ใช่
กับ
ไหมเรา
ว่างานเพิ่งป
ยินดี
คือ
นี้
สู้ภัยรีไม่มี
คือแต่คน
แล้ว
อาวุธ
เขาถาม
วันนี้
ใคร
เป็นเขาก็
อาจารย์
ไม่ยศ
จะถามเลยเขา
เอ้ยถามก็
ก็เอาตัวไม่รอด
ไม่ค่อยพูดมากเท่า
ถามไปเลย
ยังงั้นเขา
ไรดอกดิเออ
แล้วมันเสียเวลาไหมเราใช่ไหมอาจารย์นภา
ท่านนั่นใช่ เออเขาเวลาเขาจะถามเขาก็ถามปัวปะปัวปะนี่ไม่ต้อง
แล้วโยมก็ตั้งใจแล้วอิเล็กโทรนเนี่ยจะเรียนอีก
น่ะ นั่น
ไม่ใช่จะมีเวลาให้ตัวเองสามลูก่
แม นจะมาเอาแต่นุกแต่พระได้กันไหนหรอ
แล้วเฉลาโปโตเขาก็มาอาร์ต
ใช่
คือถามก็ถามไปเลยไปว่าให้มันเสียเวลาทำไม
อืม
มันต้องปูพื้นฐานก่อนหลวงพี่
ไอ้แก
คือถามนี่จะถามปั๊บเลยมันไม่ได้เข้าเรื่องไง
โอ
โอ
ผมต้อ้งปูพื้นไปก่อน
้ อ่ะ
ปูพื้นก่อน
เออเคยเห็นไหมล่ะ
มุงละ มุงละ
นี่เนี่ยขนาดควายจะชนกันน่ะมันยังเบิดใส่กันก่อน
มันเบิดใส่ยังไง
คือเองจะเบิดใส่กันก่อนเทศ
เบิดยังไงควาย
มัน มันเบิดยังไงน่ะเวลาควายมัน
งะ อ๋องะ อ๋อ
เอาตัวนี้นะ เอาตัวนู้นละตัวนู้นละ
งะ งะ
เอาต่อไปเราจะได้ดูควายเบิดกัน
อาจารย์
ครับ
เราจะเทศมันต้องปูพื้นฐานก่อน
โอ้
อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ
อาจารย์ วันนี้นี่ผมจะถามอาจารย์ก่อน
ครับ
ครับ
ว่าปูพื้นฐานว่าเออปัญหาโบราณมันมีหลายอย่าง
นั่น
อย่างนั้นวันนี้ผมจะถามแบบโบราณ
ว่า
มีคำโบราณอยู่คำหนึ่ง
ว่า
ท่านบอกว่า รักอะไรเอ่ยถึงจะถูก
เออ
ผูกอะไรเอ่ยถึงจะอยู่
นั่น
รู้อะไรเอ่ยถึงจะดี
เออ
มีอะไรเอ่ยถึงจะประเสริฐ เกิดมาจะให้โยมเอาอะไรไป เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า
เจ้า
เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน
เจ้า
เมื่อเจ้ามามือเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไรไป
เจ้า
เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา
โอ
อย่างนั้นผมจะถามแบบโบราณ
้ อา
ว่ารักอะไรเอ่ยถึงจะถูก
ครับ
ผูกอะไรเอ่ยถึงจะอยู่
ครับ
รู้อะไรเอ่ยถึงจะดี
นั่น
มีอะไรเอ่ยถึงจะประเสริฐ
ครับ
เกิดมาจะโยมเอาอะไรไป
นั่น
ให้อาจารย์ทั้งสองรูปสององค์ช่วยกันตอบทีละข้อละข้อ
อ่า
ผมจะไล่ไปเป็นลำดับเลย
ครับ
ข้อแรกเลยถามอาจารย์มหาก่อน
ครับ
ความรักนี่มันดีไหม
รักนี่ดี
อย่างโยมมานี่รักกันไหม
รักกันเด็กครับเขายังมา
ถ้าไม่รักกันจะมาไหม
ไม่มาดอก
ถ้าคนชังกันจะมาไหม
ไม่มาดอก
วันนี้มาเพราะอะไร
เพราะรักกัน
ถ้าไม่รักกันล่ะ
เขาไม่มา
ไม่ย้าย
เฮ้ย
ไปฟังเทศไหมล่ะ
วันไหน
ก็บ้านยายเนืองนี่เด้
โอ้ยไม่ได้ไปดอก
ทำไมแกถึงไม่ไป
กูไม่ถูกก็ลูกเขา
แกน่ะไม่ถูกเขาหมดบ้าน
กูไม่ถูก
ก็ใครก็เที่ยวไม่ถูกแต่เขาไปทั่ว
กูไม่ถูกแต่แต่อีลูกเขาเฉยๆดอกก็ไม่เนื่อง
ก็ลูกเขาก็ดีเขาเป็นข้าราชการเป็นอะไรหลายคน
โอ้ยมันปากดีที่ตาย
ใคร
ก็ลูกยายเนื่องนั่นเดียว
จริงๆอ่ะดิ
นี่
เออ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ก็ไม่ถูก
ก็อีกคนขายหมูน่ะนะ
เป็นยังไง คนไหนคนไหน
เออก็มาขายแม่ทองสินก็จะตาย
เป็นยังไง จริงๆอ่ะนี่
ก็มันขาย
ลูกยายเนื่องเลยนะ
ก็มันถูกตะไคร่ในตลาด
นี่จริงๆเลย
ก็มันด่าเขาเมื่อ
โอ้ยเขาจะฮักกันเทศออกกยอนพระองค์นี่แล้ว
อันนี้สมมุติโอ้นี่ด่าอาจารย์
เนี่ยโยมนั่งอยู่นี่เนี่ยเขารักพ่อรักแม่
อาจารย์บ้า ปัญญาอ่อน
ไม่เครียด
ไม่เต็มบาท
ไม่เครียด
เลว อัปปี ชั่ว วันไหนว่าไม่เครียด เอาแย่วันไหนว่าไม่เครียด
ก็ไม่เครียดเขาคือยังทำนั่งเงียบใช่เนาะ
ก็ไม่เครียดดอก
เออ
โอ้นี่ไม่ว่า
ด่าพ่อด่าแม่ไม่ได้
ด่าพ่อด่าแม่
โยมนั่งอยู่นี่มีใครเขาด่าพ่อด่าแม่กันได้ถามโยมผู้ชายก็
อืม
เออ
ด่าพ่อด่าแม่ไม่ได้มีด่าได้คนเดียว
ด่าใคร
เมียด่าได้
โอ้
เห็นนั่งเงียบเป็ดทีเดียว
โอ้ทำเมียด่านี่มันเป็นไร
นั่งเฉยเลย
โอ้ยเมียกูน่ะ
อืม
ไม่เคยด่ากูสักทีดอก
เอ้าเห็นทะเลาะกันด่ากันแปดแปดไม่ด่าด่าใครล่ะ
ไม่เคยกล้าด่ากูเลย
ก็ไม่ด่ามึงด่าใครล่ะ
ด่าแต่โคตรพ่อโคตรแม่กู ก็เมียมันไม่ด่าเองด่าคนพ่อคนแม่โน
อย่างนั้นเขารักพ่อรักแม่มาก
ครับ
ผมนี่ก็รักพ่อรักแม่ที่สุด
รักมากขนาดไหน
เหนือชีวิตเลย
อาจารย์
ครับ
ตอนพ่อตายอาจารย์จะขวบ
ผมเก้าขวบ
เสียใจมากไหมตอนพ่อตาย
โอ้เสียใจร้องห่มร้องไห้
แล้วอีตอนเผาพ่ออาจารย์เห็นไหม
เห็น
ด้วยคนเรานี่รักกันนะพา
ครับ
ครับ
มันต้องยอมตายแทนกันได้
ครับ
อาจารย์ตอนเผาพ่อเหตุใดอาจารย์จึงไม่กระโดดเข่ากองไฟตายตามพ่อซะไป คนเรารักกันมันต้องตายตามกันได
เออ ใช่ มัน้ต้องตายแทนใดดิ
ถ้า
ทำไมตอนพ่อตายไม่ตายตามหรอ
ทำไมไม่กระโดดเข่ากองไฟเอา
เออใช่แม่นถูกต้อง
เอาไล่ดู นะพา
ได้ที่แล้วพากันรุมเชียวเนาะ
เอาอย่างแค่นี้ก็ได้จานสมยศ
เอายังไง
ไม่ต้องตายตามโยมพ่อดอก
มา
รักโยมแม่มากไหม
หลักมาก
โยมแม่ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
ยังอยู่กันไหน
อยู่กับบ้านสารพี
ผมถามจากนิดว่า
ครับ
รักโยมแม่มาก
หลักมาก
ตอนนี้โยมแม่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร
เอา โทรศัพท์นี่
ครับ
ไม่ได้ใช่เลย
ไม่ได้ใช่
ครับ
แล้วอาจารย์สมยศใช้โทรศัพท์ไหม
ใช่
ก็รักแม่ขึ้นไม่ซื้อโทรศัพท์ให้แม่ใช้เบิ่งเอา
โอ้ยคนเฒ่าหูไม่ค่อยดีฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
เอ๊เจ้าของใช้รุ่นแล้วจะกี่บาท
ก็หลายพันอยู่
แม่ของเจ้าของเป็นพันไอ้แค่เครื่องละพันกว่าบาทแม่กล้าซื้อให้แม่ใช้ก็ไหนว่ารักแม่ปากรักแม่รักแม่ก็ดูทั่ว
ก็นั่นแล้ว รักจริงไหมนะ
หลักจริงครับ
ก็รถนี่คันละเท่าไหร่
อ่า
คันละสี่ห้าแสนของหลานนี่หก
ครับ
เออ
เจ็ดแสนสี่ประตู
ครับ
แล้วบ้านมีรถใช่ไหมแม่มีรถใช่
ไม่มี
ไปวัดไปมา
ไม่มี
ก็ทำไมไม่ซื้อให้แม่เบิก
แกขับไม่เป็น
ก็จ้างคนขับให้ตัว
เออ
อาจารย์ยังจ้างได้
ใช่คน
ก็บริการแม่ขับอะไร
ครับเจ้าของก็ยังมี ทำไมว่ารักแม่มากกว่าทำไมไม่ไปจ้างคน
โยมก็ช่วยกันไปได้มานั่งดูป่าพระอยู่นั่นน่ะ เขารุมฉันน่ะเห็นไหมเรานั่นน่ะ
เอ
เออเลยนั่งดูป่าพระเราส่องตะแฟงเลย
อ บ้าน บ้านนันบอกว่ารักแม่รักแม่ขนาดรถคันเดียวยังไม่กล้าซื้อให้แม่ใช้
เฮ้ยฉันไม่ให้ มาตัดมาร้อนฉันขอให้พรดอกนาโยมเอ้ย ให้คุณโยมมารับนะ
จียาจ้าจิตใจยังไม่
อย่ามัวเฉยเฉยชาชาให้โยมมารับพรฉันจะให้จนเหมาะจนสมแล้วคุณโยมไม่มาหรือโยมไม่มาหรือให้คุณโยมมีช่วงให้ข่าวของมีชัยข้าทาสหญิงชายก็มีเสียงมีชื่อเสียงมีชื่อให้นิ้วมือมีชีทั้งเงินทองของดี ให้มีชมมาให้มีตัวข้าตัวขาย ให้มีหลาย ตัวขึ้นทั้งเงินแสนเงินหมื่นทั้งแม่งัวตัวควาย แต่แดดยังส่องมาร่มให้คุณโยมเกิดมารวยทั้งเงินทั้งทองให้กองเรียงรายให้ไหลมาเออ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 โรม
เอ้ยเสียงโยมนิมนต์ก็ไปทุกนา เพลงการฉันจะว่าและนายโยมเอ้
ชียาชาติชัยใครไม่ใส่ก็ใส่ซะเด้อเดี๋ยวพระจะลงแล้วนะคุณโยมแม่เอ่ย
ว่าทางบาลีก็ยมไรทางวินัยก็ยมแลนั่งกันเล่งเพลงแลจันเคล็ดเลวพอเลว เคล็ดเลวพอเลวไม่พอเหนื่อยพอลาปัญญาก็ย่อมลอยเนอ ยอมมาเลิง ขึ้นธรรมาสนั่งมองมองฉันเลยดูมองมอง มัวมัวดูฉันสั่นไปหมดตัวเพราะหัดมายังไม่ใหม่ ยังไม่มีเสียงมีชื่อพอปันเขาลือพอมีชัยถ้าโยมได้ยินก็ดังสักชิง พอฉันมี เชิง